นี่มันแม่นเห็ดหยัง เห็ดขาวมันเขา อันก็ว่าเอาเก็บเห็ดบอกอยู่บนหัน มันเขา เอาบ่ได้
ปวกค่ะ งามแฮง
เอาคนละดอก
เอาไปหยิบมาเลย โอ้ งามแฮงเลย ดอกใหญ่ดอก มีดอกขาวนำเด้อน่ะ นี่ โอ้ย ดอกเหลืองดอกขาวงามแฮง
เอา กูเอาสองดอก สามดอก เอาติล่ะ ดอกขาวก็เอา นั่นมันก็ลากออกอยู่จังซี่ล่ะ บ่ออก มันบ่ออก เห็นบ่
โอ้ย พ้ออีกแล้วนะคะ
น่ะ
ให้ป้า
นั่น ไปเอา
โอ้ ไข่ใหญ่แฮง
เอาติล่ะ
มา ให้ไปเนี่ย
ไป
พ้อเห็ดละโงกหมู่ใหญ่ ไข่มีสามไข่ งามแฮง
พูดไปนี่
เอาเลยปะ
พูด ข้างใน เอา
ไข่
น่ะ สองสามไข่ตัว <laughs> ข้าวแล้วเห็ด สามไข่ เสียหา สูงโหดเขา เอาบ่ได้
ฝนตกสองมื้อ น้ำเต็มป่าเลย
นั่นก็คือนะ นี่มันเรียนอยู่แต่นี่ เดี๋ยวเราออก
คนเริ่มเข้าป่ามาหลายแล้วตอนเช้า เสียงฮ้องกันเอิ้นกันโหวกเวกโหวกเวก ให้ป้า ให้เบิ่งดอกมันเบิ่ง
นั่น
โอ้ ดอกใหญ่แฮง
นี่ดอกสองดอก นี่
ฮะ
เอา
ฮะ นี่สองดอกนี่งามแฮง
นี่ดอกนี้
จ้ะ เห็ดเผิ้งนกเขางามแฮง มาตั้งแต่ตี 3 เพิ่งมาได้ตอนเช้า นี่เห็ดทามค่ะ กินบ่ได้ บ้านเฮาบ่นิยมกิน ออกหลายแฮง มันเป็นเสี่ยวเห็ด มันเสี่ยวเห็ดระโงก โอ้ งามแฮง เอาไปเลย เอาจ้ะป้า
นี่เผิ้งตอง
จะออกเมือแล้วเด้อค่ะ หาออกมาแล้ว มาตั้งแต่ตี 3 ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 7 โมงกว่า แต่มันจะเป็นเห็ดบาน เห็ดตูมก็มีแต่บ่หลาย นี่ของป้า
ก็สิเกี่ยวมา ได้ซ้ำนี่ก็เอา
ค่ะ นี่ของป้า สองกะต่า ป้า
มันก็ได้หลายอยู่ดอก เห็ดซุอย่าง มีฮอดเห็ดปวก นำมื้อนี้บ่ออกบ่
นี่จะออกเมือแล้วเด้อค่ะ ออกมามาพ้อนี่คือรถตาแขกเพิ่นมาหาเห็ด เบิ่งติล่ะ นี่เพิ่ง 7 โมงเด้ หลายแฮงค่ะ ไป
ก่อน
สิเมือบ้านแล้วบ่ ไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อค่ะ เทปนี้เป็นคุณยายทองศิลป์ ออนซอนพามาหาเห็ด มาไต่เห็ดตอนคืน นี่ละได้มื้อนี้สองกะต่า